là vì nó thôi Hãy subscribe cho kênh không bỏ lỡ những video สบายดีทำไมพี่น้องเมื่อสุกชุกคุนในเด้อแล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่พังลาแล้วก็สบายดีพี่น้องยู้างไยแล้วก็สบายดีพี่น้องยูต่างประเทศํำทีติดตามภาพชมช่องของไม่ต้องแต่นาะแล้วก็ทักทายสบายดีหยาบสายๆพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้กะไม่ต้องแตงกะมีได้แอนพี่พาน้องไปหาอยู่หากินนะเพราะว่าเมื่อนี้เป็นวันศิลป์แม่พี่น้องเอ้ยไม่ต้องแตงก็เลยพักพอนพักพอนกะไม่ต้องแตงกะเยอะเอ็ด เอ้พลอยไอแนวกินพี Auf ่น้องว่าเยต่ำบะหุ่งนะ้วก็ปิ exactly. ้งปลาน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ยกะแม่นกแตนก็ไม่ได้ไปใช่เนาะกะแม่กแตนก็ได้ไปหาปิ้งปลาก็พิ่งตาบบกหุงก็กนที่แม่นกแตนยิ่งไปแม่นกแตนก็ขอขอบคลุมนะที่ทา่ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแม่นกแตนเนาะแม่นกแตนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจแม่นกผู้เพื่อเข้ามาเบอร์ไงไม่กันยื้อ กติดตามกุหลาบกระแสนางแตนในพอได้มีกำลังใจอีกคลิปต่อไปเลยตอนนี้กับนางเตนก็ได้ไปหาตะมูกก็พี่น้องเอ้ยแม่นางแตนกับเยอะเอ็ดแนวกินพี่น้องเพราะว่าอันนี้เป็นหอยกับกีนะเพราะว่าแม่นงเตนจะต้มหอยกับกีนี่การหอยกีน้องงวดเป็นอันไปงมเมื่อวานนี่นะเขาแม่แต่น้อยปั่นเธออันนี้เนี่ยเป็นป่ามังินพี่น้องเอ้ยป่ามังเกนไปตึกกับอันพน้องกิ๊บนะเพราะว่าดีไข่แล้วกันไปตึกป่าเมรางมังกรนะแม่นางแตนกับเนี่ยไปเท่าสมองก็พี่น้องเอ้ย ดีไข่แล้วก็ไปหาตึกป่าเงอนไปยู่ซื้อได้เพียงเอ้ยวันปีงิกีกับตัมหงนะปลาเข่งบ่อะปลาคอแล้วก็ปลาเข่งแน้วเอ้ยกับปลาดุกเนาะปลาดุกกับสามตัวบ้างสามตัวน้อยน้อยดุกกับปลาคอกับสองตัวนะเดี๋ยวไม่ต้อต่งกันเยอะปีงอาไปปีงยู่เพิ่มในเงินพวกเราเพียงเอ้ยเครื่องที่ไม่ต้องแต่งเยอะกินมื้อนกับเพียงเอ้ย มะหุ่งเนาะตาหุ่งอันนี้เป็นผักนะเอ้อยผักกินกับนะป่าแมงแตงจะปีงกะแยงออกมาซ้ำนีน้เราเพื่อนเอ้อยกับตามมะฮุ่งเดียวแมงแตงกะเฮ้ยในเงินเลาะนะเพราะว่าในเงินซอยเพื่อนเอ้าแมงแตง่ปีงป่าในเงิน,นเพิ่นเอามีดสดัตผอวเอ้อยมีนนะมีดเลาะเปื้อนนะมีดในกัปผากับอันกับอันคู่นี้เพื่อน,นอละ แม่งเตงก็ได้ล้างปากเพื่อว่ามีขี้ดินนะมึงเงินนลูกตะไคร้แล้วกันทั่วแล้วเพียงเอาชักยาเพือเข็มนึงแล้วก็ไปตึกนปากคุณสาวนี่ปองหาหมูหูเหี้ยมจากแล้วพีไปเอาโล่เหลี่แล้วกัหน้าคุ้งนะคุ้งนะค่ก็ว่าเสือเอาเล็กซับซับอาเนี่ยเลยเอาเล็กซับแล้วซับอ่ะถ้าอันนี้ม่นมดพร้อมมีมี ป่าแมงแต่งก็ได้ล้างแล้วแล้วแม่งแต่งก็ได้ไปเอืบเกือบเป็นโงก็ไม่ได้ก็ปุกปุกปุกคุ้งละคุ้งกับบางบางพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแมงแต่งก็เสือกเกือบเกือบก็พี่น้องเอ้เป็นโง่พี่น้องเอ้ย phải lục bò đi mình mang bèn cà luôn luôn được luôn, để làm gì đâu bây giờ, lông tôm, tôm cá tầm hùng thì nào ơi ว่ากินลายคนแซ่บยูร่าพินองเอ้ยว่ายุยีหลังเต็มกี่หลังทุกคนก็บนบาแมนแตงวันศิลไม่ได้ไปเสื้อผ้าเอ้ยผู้ร้องขนก็ไปเนาะไม่โทรแม่แม่ไม่ไมไมตแต่ไดหลายคนดนูไปกันผู้เลือกศิลฝ่ายพินองแม่แตงก็ไม่ได้ถือศิลก็เพราะว่าถือศิลน,น่ะพอเนาะแตงไม่แตกเลยหลังสมองนะอยู่ตรงนี้กัน้อยกีกะไม่ได้แล้วหน่อยเดียวหอยกีกะ นับก็ค <ind> ูนะเดี๋ยวนี้แตงก็ได้เอาเสื้อน้ําเป็นว่าปิ้งปลาสุกพลว่ายังต้มกะเดี๋ยวนี้แตงกิ้งปาก็พ่อะอต้าครมแมต่ไปเอ็ดนอื่นปา่มา่ามือหอเนาะ ไปแม่เต็มมือีแห้งหอนไหเอยเมื่อวานี่คะไม่หอนไปเลยแม่งเตะแกเต็ม,ไไมต่ำคิดกับเขาไอ้ไรคิกแกยันเชื่อเวลาย,ยัาเพชรนะกเชื่อเกนนก่อนพอต่ำตคิดเชื่อเกินปหนกินปาก็หนูเอย้ยวายปากใไม่ลยากาเจียไปทาต่ิมากินปา่ากเพราะกินไม้ซิๆๆนเอ้ไม่ ม่กักินข้างในมันเนาะบอกกิ่นข้างนอกนั่นใ่หอนโคตอไาใป้าแห่งหอนพี่ราน้องก่อกว่าจุดปากให้ไมแล้วพี่น้องไม่นแต่ชไ

มาเล่นกระแถมเพื่อนมาหุ้งกัพี่น้อง,องเ,เอ้ยมาเล่นนอยปาก็สฟไหมเ้เอ้ยงเต็นนะวิ่งไปเวงมั้ย็กละองเต็นก็เดาอกกนโตนี่แมงเต็นกะได้อาปาลูก ซุกแล้วนะก็ได้ค้าวมอขึ้นกระเพียงเอ้ยปลา,าต้หมหอยพี<า>เอาปลาก็ได้ซุกแล้วพี่น้องเอ้ยแบงแตงก็ได้อันไปตำหม,มูุงก็พี่น้องเอ้ยวันนี้กะตัวพี่น้องเอ้ยพวกกระฮอนบ้านพี่น้องกระฮอนคือบ้านแมงแตงมัน้วบ้านแมงแตงหู้หอนพี่น้องเอ้ยแบงแตงอะไรผุ้งคือก่อนจะเปรอะพี่น้องเอ้ยเปรอะผุ้งเนาะ สืกอตุ้งโหนแต่ว่าไม่ได้เกลือไม่ได้เสื้อเขือนะเพราะว่าไม่มีน้ำตาลไม่ได้เชิญน้ำตาลเนาะที่เฮาเอ็ดเอาตัวเอ,เอ,เอ,พองพี่น้องเอ้ยปลาแดกปลาน้อยเนาะเพราะว่าเสื้อปลาแดกตัวนี้ผมมันยังโหนยังเสียบเลยเสื้อโบราณพี่น้องประมาณนี้ก็ nhưng chẳng có phải hoa tôm hoài súc của là nhưng tầm hùng rồi nè đi là phục hương với thai sư Hát mình cắt tầm hùng thì nó ơi ร้ากนก็พักโบ้าโพาพักกระลำแล้วกาศพักพักหัวพักข้าวท้องข้าวท้องไปหน้อยแต่ก้าวแต่แม่มงแตนไม่กล้ากินเพราะมันออกเป็นสีข,า,ขาวๆเนาะเดี๋ยวนี้โอ้แม่มงแตนกินได้หมดบอย่านแรงกับลายคดกินพี่น้อยแม่มงแตนหักเอาก่อนให้จับตัวจับไี่น้องเอ้ยพื่อให้หัว จะมาเชื <Christmas. S 1> ่อเก็บนกได้เงินได้คุณมาเชื่อกระ мой ที่ล้างสุกตกเลยบุ้งน้อยเดียวพักเต็มเพียบเนาะห้องหองห้องหองหอง หอยกีกะใน,นเงินเพิ่นกะปุงลงแล้วแล้วว่าจะแกะบัดนี้นะแกะแล้วไปทอดบันี้เงินแกะแลกระโทดแกะกระโทษในเงินนะพี่น้องทองหน่วยใหญ่นึงหอยกระดูน้ำมักขึ้นหอยเน่ยแสบบก่กรอยอก้อนนี่นะพอกินอยู่แซ่บแสบ คนตะเก้าพี่น้องเอ้ยถ้าเฮามีมีอะไรเล็กพูดนะผลนะพี่น้องเอ้ยผลนหอยกีในสัตว์มะฮุ่งแม่ต้องเตนกะว่าสกีบเป็นอย้ได้รก็เป็นผลนเนาะแกะแล้วละแต่ได้ประมาณนี้หอยก็ข้ามหอยน้อยเดียวนูเปื่อมันละลายพี่น้องเอาไปแก้หอยน้อยนึงเปื่อจะปลากลายนู่นต้องเตนเป็นล้างขินเอานะ เงินกระได้ช่วยเป็นเป็นต้อนเป็นต้อนพี่นอเพราะมันตอน้ตตอนมันเยอะเพราะอะไรนะอนช่วยเธอเป็นต้อนน้อยนะอันนี้เป็นข้าวหุงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าในเงินเพนนันห,งนะหุงเนาะหุงสมอพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไปกินกับแกงหน่อไม้เม่ตะน้อยนะเม่ตะน้อยเป็นกะแกงหน่อไม้เพราะว่าหุงหุงข้าวเหนียวพี่น้องมีแม่ข้าวเจ้านะข้าวเหนียว เท่านี้ก็คงเปลนนี่นงั้นเธอไปจะทอดเสื้อน้ำมันไปจังเอ้ยเสื้อหัวข้าหัวเทมเนาะแล้วก็หัวจิ้กเกอร์น้ำพริกหน้อยไอ้เต่บลาบปลาบแล้วไฟเแห้งหมดละ หอมเดีสวยแล้วก็หลายทีกนั่นเองตอนนี้แกมาตำหุงพี่น้องเอาไปนี่แก Oh okay. yeah. เหยียดนะพี่น้องเลยการเท้าพี่น้องเอ้ยผู้เยอะก็เยอะอยู่ผู้ท่าก็ท่าอยูดกีฬางมืกันตัวเป็นใบและยิงเข่าดำหมกันเลยแล้วแล้พี่น้องเอ้ยไปนี้กันงอทุย ยกินแมงแตมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาเดอ้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวง่ายนะแมงแต้นในหลายคนในพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เลยตับหงปิ้งปลาทอดหอยพี่น้องเอ้ยปลาตัวพี่น้องเอ้ยพ่นลายอะไรอันนี้แกงหุ้งไหมแมงตะน้อยพี่น้องเอ้ยซุปก้ะสมอันนั้นของแมงแตนพูนะพ่น,นลายพี่น้องเอ้ยมาเด้อไปเด้อพี่น้องมากิน

ัคะังก็เลนีเ yeah, ด็กเม็ดแกงก็ได้ทจับนะเดี๋ยวให้น่เกน้องก็เจอแต่ดังอมนกินกะเบาบางแล้วพี่น้องเอ้ยของกินเมดละแซบบแบอะไรแปลว่าแซบ เอาแล้วล้ตอาวาแม่งเตงเอ้นเก่นะ้อล้ัตอนนี้กะค้ำแลวพี่น้องเอแม่งแต็งก็ได้ไปหาตักน้ำมากินก่อนเพราะว่าตักก็งินมันเด่นหอนพอกะแล แม่ต้องแต่งกะได้แย่งมาหองสร้างแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านละหน่อยก็มาทองพอมพัน,นี่พอ่อมเพราะว่ามึงเก็้เน้นถอนพี่น้องเอ้ยพี่ดิวไม่ได้มาตักนะกะคำยังมาตักน้องเต็มตักขึ้นมาสร้างโกนโอ้ยน้ำกิน่นน้ำใสนะ

ปอดีหินน้ำพี่น้องเอ้ยหินน้ำมือกินนะก็คือว่าวอล้วล่ะตักน้อยกะบมดใบพี่น้องเอ้ยตักหลายแค่นั้นมดน้องเต็นกะน้องหุ่มหูหางแล้วพี่น้องเอ้ยน้องหลายพอกละน้องสามคนไอศอกน้องสามพี่น้องเอ้ยน้องสามคนนะไอศอกคนละน้องมดแล้วก็น้องใหม่แล้วก็น้องเต็นนะ อันน้องใหม่เนี่ยเป็นอายของน้องเตนพี่น้องเอ้ยกะคือว่าละมันวาวบิเป็นนะมันกันนานเยอะเป็น้องคนมีสมบูรณ์แบบแบบนี้นะน้องรตนกะลงไปตักอีเล็กน้อยเพราะว่าตักแล้วกินนึงอยังกินเนื้นะ เสร็ดอลวนะขามาขามากกับหลายคนมาตามพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันหอนนะเมตองเต็ดนะหามหามกับทองใหม่นะหามน้ำพี่น้องเอ้ย หางพุกห้าหอนเถิดแลยเนาะึ้นเถิดกันหนองก็ขึ้นนน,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 นนำาบบน,นี้โมเฮียไปถึงเดือนเลปาตุตอนนี้แกไม่ต้องแตงนแกได้กินข้าวยาเนาะ กะแมงแต็นกะคลิปนี้กะได้เอาซ้ำนี้พี่น้องเอ้ยคลิปนาพอก,กันไหมแมงแต็นกะขอข้อมูลขอบเจอลายเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมซองของแมงแต็นตลอดมานมเนาะแมงแต็นขอขอบคุณหลายๆผ <ๆ S 2> ู้เลิกเข้ามาเบิๆๆ่์ไงไม่กันอย่าลืมกดติดตามก็เลยก็แชร์แมงแต็นได้อเพื่อได้มีกำลังใจอีกคลิปต่อไปตอนนี้ก็แมงแต็นก็ได้ไปหาอันน้ำกับพี่น้องว่าอาการมันหัวๆๆน้องอะไรหัวบ้ามันเนาะ